สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบอีกกับอีกหนึ่งคลิปนะครับ เพื่อนๆคงสงสัยวันนี้คลิปอะไรเนาะนะครับ วันนี้เป็นคลิปง่าย ๆนะครับ เวลาเพื่อนๆจอดรถส่วนใหญ่เนี่ย บางคนจอดบนทางชันนะครับ จอดแล้วมีความรู้สึกว่าเวลาเราดึงเกียร์ออกมาแล้วทำไมดังปักนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสังสาธิตวิธีการจอดรถนะครับ บนทางลาดชันให้ จอดยังไงให้แท่นเครื่องไม่เสียนะครับ และให้เกียร์ ไม่พังนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับส่วนใหญ่นะครับ เพื่อนๆ เวลาจอดรถเนี่ย ถ้าสังเกตตัว P นะครับสมมุติว่าวิ่งตรงนี้เป็นเนินทางชันนะครับ ถ้ามาจอดปุ๊บ ส่วนใหญ่จะเข้าเกียร์ P ปุ๊บ แล้วปล่อยเบรก นะครับ สังเกตรถจะโยกนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจอดอย่างนี้นะครับ ตัวเกียร์นะครับ เวลาเราดึงอีกครั้ง สมมติเราเหยียบเบรกแล้วดึงเกียร์ เกียร์จะดังปั้ง แบบนี้นะครับเอ่อถ้าดังอย่างนี้นะครับเอ่อตัวเฟืองข้างในนะครับของตัวเกียร์นะครับ มันจะมีตัวล็อกกับตัว เอ่อเฟืองท้ายนะครับ มันจะมีกระเดื่องล็อกจึ๊ก นะครับ ถ้าเพื่อนๆจอดอย่างเงี้ยนะครับ ตัวกระเดื่องมันจะโดนงัดกับตัวเฟืองท้ายนะครับ แล้วเวลาดึงออกมาจะดังปั้ง ทางนี้สงสารเกียร์ครับ แล้วก็ตัวยางแท่นเครื่องนะครับ ถ้าจอดแบบนี้จะโดนลังไว้นะครับ ก็คือยางแท่นเครื่องจะโดนจะโดนบิดตัวไว้นะครับ ถ้าเป็นอาการแบบนี้แท่นเครื่องก็จะเสียเร็วด้วย และเกียร์เราก็จะไปเร็วด้วยนะครับ ส่วนวิธีการจอดที่ถูกวิธีนะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นเนินทางชันนะครับ เข้าดีอยู่ สมมุติวิ่งมาอ่ะเหยียบเบรกนะครับ แล้วให้ดึงเบรคมือ ผลักไปที่ตัว N ปล่อยเบรกครับ ให้รถมันไหล ให้มีความรู้สึกว่าเบรกหลังได้หน่วงตัวรถไว้นิดนึง แล้วเข้าเบรกเหยียบเบรกอีกครั้งครับ เข้าตัว P แล้วปล่อยเบรก นะครับ ถ้าวิธีถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับหนึ่งยางแท่นเครื่องเราก็จะไม่เสียเร็วนะครับ แล้วก็ไอตัวเกียร์นะครับ อย่างที่อธิบายไปตอนแรกเฟืองที่ล็อกกันกับตัวกระเดื่อง ก็จะไม่สึกหรอเร็วครับ ก็ทำให้ตัว เกียร์เราเสียช้าลงนะครับยางแท่นเครื่องเราทนขึ้นครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งนะครับแต่ว่าเวลาดึงเกียร์ P ออกเป็นยังไงครับ อ่าเริ่มด้วยการเหยียบเบรกนะครับ ดึงเกียร์ P ครั้งแรกคงจำได้นะครับ ดังปั้งอ่ะเราลองดูครั้งนี้นะครับ นิ่มนวลนะครับ ปล่อยเบรคมือแล้วก็ไป ถ้าทำอย่างนี้นะครับยางแท่นเครื่องไม่เสียด้วย แล้วก็เกียร์พังช้าลงด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับ ขอบคุณครับผม